มาดูกันที่เรื่องของคุณราเมศรัตนชเวงนะครับออกมา
เรื่องของการถอดถอน
ใช่ออกมาปกป้องคุณชวนหลีกภัย
คุณสิระ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาว่าที่สิ่งที่เขาถกเถียงกันก็คือว่าทำไม สำนักงานเลขาธิการสภาเนี่ย
ครับ
ไม่แจ้งคุณเสรี
อืม
พิสุทธิ์ว่าที่ยื่นคำร้องแล้วมีคนถอนชื่อใช่ไหมฮะ
สิบคนน่ะ
สิบสองทั้งหมด
คุณราเมศเนี่ยอ้างว่า กรณีนี้เนี่ยเขายื่นวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ
ครับ
มีสสลงชื่อหกสิบสองคนแล้วมีคนถอนชื่อไปสิบคน
อืม
แล้วไปตรวจลายมือชื่อโดยฝ่ายเลขาบอกว่าไม่ตรงตามลายมือชื่อสองคนก็เลยเหลือห้าสิบ แล้วก็แต่ก็ยังครบตามรัฐธรรมนูญคุณราเมศก็อ้างอย่างนี้แต่ก็บอกว่าพอวันที่ยี่สิบแปดก็ยื่นคำร้องไป ก็บอกว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็ชอบในรัฐธรรมนูญ คำร้องที่ยื่นไปก็สมบูรณ์ไม่มีขาดตกบกพร่อง เอ่อได้แจ้งคุณพลเอกเสรีพิสุทธิ์แล้ว แต่ข้อเท็จจริงพอวันที่ยี่สิบแปดเอ่อเวลา สิบสี่จุดสี่ห้า สิบสี่จุดห้าศูนย์ มีสสของท่าน ยื่นหนังสือขอถอนรายชื่อ เจ้าหน้าที่สภารับหนังสือแล้วตรวจสอบลายมือชื่อตามกระบวนการนำเสนอผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอนราชการแล้วก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญวันที่ยี่สิบเก้า เพราะถือว่าเมื่อเรื่องเข้าสู่ ศาลกับกระบวนการพิจารณาของศาลและการถอนชื่อต้องให้ศาลเป็นผู้วินิจฉัยจะไปก้าวล่วงไม่ได้ แล้ววันที่หกก็มีการยื่นเอกสารขอเพิ่มชื่ออีกห้าคนผ่านสำนักงานประธาน เวลา สิบจุดสี่ศูนย์ น.เจ้าหน้าที่ส่งตรวจลายมือชื่อเวลา สิบสาม ตรวจสอบกลับมาเมื่อวันที่เจ็ด แล้วก็เสนอตามขั้นตอนข้าราชการเสร็จสิ้นเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น.เจ้าหน้าที่สภาก็เดินทางไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเวลา สิบห้าจุดห้าศูนย์ น.แต่ตอนนั้นไม่ทันเสร็จแล้วระหว่างที่ไปนั่นเอง ระหว่างเดินทางก็มีการเผยแพร่ข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญลงวันที่เจ็ดบอกว่าได้ประชุมปรึกษาคดีไปแล้วตั้งแต่วันที่หก เอ่อเมื่อเพื่อขอเพิ่มชื่อศาลจึงไม่สามารถรับเข้าสู่สำนวนได้
ครับ
แล้วก็ เอ่อ สำหรับสองสสสองคนที่ถอนชื่อพอวันที่เจ็ด วันเดียวกันอ่ะวันที่เจ็ดอ่ะ เวลา สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ และ สิบสี่จุดหนึ่งห้า ก็ทำหนังสือขอยกเลิกการถอนชื่อ ข้อเท็จจริงทั้งหมดเห็นว่ามีการดำเนินการตามขั้นตอนที่ถูกต้องตรงไปตรงมา
อืม
ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแล้วก็คุณราเมศก็ไป วิพากษ์วิจารณ์คุณธีรชัยพันธุมาศไงฮะ
ครับของก้าวไกลใช่ไหมฮะ
ที่สสก้าวไกลบางคนวิพากษ์วิจารณ์คุณชวนทำหน้าที่ไม่เป็นกลางและต้องทบทวนตัวเองให้สมศักดิ์ศรีนั้น ถามว่าคนเป็นใครแน่ขนาดไหนถึงมาพูดแบบนี้
กับคุณชวน
อ่าโอ้โหบังอาจพูดกระชวนเหรอฮะโอ้โหปูชนียบุคคลของประชาธิปัตย์ ขอให้ก้าวไกลตรวจสอบข้อเท็จจริงเสียก่อนเอามาพูดควรประกาศดูตัวเองว่าทำหน้าที่สมศักดิ์ศรีความเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยหรือไม่
อืมอืม
ควรตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนกล่าวหาไม่ใช่ไม่พอใจอะไรก็โวยวายออกมาโจมตี หนึ่งนิ้วชี้หาที่นายชวนสี่นิ้วกลับสู่ตัวเองทั้งหมดโอ้โหนี่เหมือนถมน้ำลายรถฟ้าเลยโอ้โหคุณ คุณชวนนี่สูงส่งมากเลยเนาะสำหรับราเมศรัตนชเวงเป็นใครอ่ะ
ครับ ครับ
เป็นสสป่ะ
เลขานุการไม่ได้เป็น
สอบตกเหรอ
น่าจะใช่นะฮะ
เอาล่ะ
ฮะ
อืม
แต่เป็น
เหมือนรู้อยู่
เป็น
ผม
แล้ว
เลขานุการรัฐสภา
ถามว่า
เหมือนพี่ถึงรู้อยู่แล้ว
ผมถามจริงๆว่า คุณบอกว่าคุณแจ้งคุณเสรีแล้วตอนที่สิบคนถอนออกไปอ่ะ
คืองานนี้นะ
แต่อีกสองคนถอนเนี่ยทำไมคุณไม่แจ้ง
ก็มันครบห้าสิบแล้วไง
ตอนที่สองคนถอนอ่ะ ไม่ครบห้าสิบเขาบอกว่าตอนครบห้าสิบเขาก็แจ้ง
ครบห้าสิบยื่นไปแล้ว ยื่นไปแล้ว
แล้วเขาแจ้งแล้วเขายื่นไปแล้ว
ฮะ
แล้วพอวันที่ยี่
พอครบห้าสิบยื่นไปแล้วแล้วสองคนเนี่ยไปถอนกับ
ไม่ไม่ไม่วันที่ยี่ ตอนที่เหลืออยู่ห้าสิบเนี่ยเขาบอกว่าเขาแจ้งคุณเสรีแล้ว แล้วพอพอวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเอ่อมี
ครับ มันมีการเพิ่มห้าคน
ส ไม่วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยสสสองคนมาถอน
ที่ลายมือไม่ตรงใช่ไหม
ฮะ
ไม่สสสองคนมาถอน
อ๋อนี่ถอนเองใช่ไหมฮะโอเค
เหลือสี่สิบแปด
ครับ
เหลือสี่สิบแปดตอนนี้ไม่ได้บอกว่าแจ้งคุณเสรีนะพอเหลือสี่สิบแปดเนี่ยปุ๊บวันที่ยี่สิบเก้าเขาก็เอาไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่ครบยื่นไม่ได้
เขาไปยื่นทั้งที่ไม่ครบไง
อืม
เจ้าหน้าที่สภาเนี่ยเอาไปยื่นทั้งที่ไม่ครบ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นคุณราเมศบอกว่ากระบวนการถูกต้องแล้วได้ยังไง
ไม่รู้อ่ะก็ที่คุณราเมศพูดเองเนี่ย ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญวันที่ยี่สิบเก้า
เอออันนี้
บอกว่าเมื่อเรื่องเข้าสู่ศาลแล้วการถอนชื่อต้องให้ศาลวินิจฉัยจะไปก้าวล่วงไม่ได้ เอาเหรอ
เฮ้อ ไม่รู้แต่งานนี้น่ะ
คือเขายื่นไปทั้งที่ มีคนไปถอนวันที่ยี่สิบแปดพอเหลือสี่สิบแปดคนวันที่ยี่สิบเก้าเช้าเขายังถอนเขายังไปยื่นอยู่
อืมอืมใช่
เขาไปยื่นโดยที่เขา
อันนี้ตั้งใจยื่นให้ตกดิ
มั่นสิ ตั้งใจยื่นให้ตกอะสิ
คือต่อให้ไม่ต้องถึงสี่สิบแปดนะฮะเอาแค่ห้าสิบเนี่ย คุณชวนก็ต้องคือคุณชวนเนี่ยไม่ใช่สสหน้าใหม่นะฮะ
ครับ
คืองานนี้เนี่ยไม่เคี่ยวลากดินก็หน่อมแนมอ่ะ ห้าสิบเป๊ะอย่างนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากที่จะถูกตกไปในชั้นการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเพราะ
อืม
มันหมิ่นเหม่มาก
อืม
มันก็ต้องแจ้งกับเจ้าของญัตติและเจ้า
ตอนห้าสิบเขาแจ้ง เขาบอกว่าตอนห้าสิบเขาแจ้งแต่ตอนเหลือสี่สิบแปดเขาเขาไม่ได้บอกว่าเขา
ใช่
เขาไม่ได้บอกเขาแจ้ง
แจ้งนะ แล้วก็ตอนเหลือสี่สิบแปดวันรุ่งขึ้นเขาก็พอถอนชื่ออีกสองสี่แปดวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปยังไปยื่นอยู่อ่ะโดยที่ไม่บอกคุณเสรีอ่ะ
ฮะ
ครับ
เออทำไมอ่ะ
ก็น่าสนใจว่าทำไม
เออคนที่โดนคนที่งงอีกคนคือคุณอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม เขาบอกว่าเขาไม่ได้ถอนชื่ออันนี้คุณบัวศักดิ์เนี่ย เจ้าหน้าที่สภาโทรมาถามว่าได้ร่วมลงชื่อหรือเปล่า เพราะลายมือไม่ตรงกัน
อืม
เขาก็ยืนยันไปว่าเขาลงชื่อ แต่ลายเซ็นอาจจะไม่เหมือนกันคือ คือตอนลงชื่อเนี่ยลายเซ็นมันบัดวัดใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ แต่ เจ้าตัวยืนยันก็ต้องถือว่าโอเคแล้ว
อ่า
เออทีนี้ก็คือ ไม่รู้อะยังไงก็ผมไม่รู้ว่าคุณบนศักดิ์อยู่ในอยู่ในชื่อเปล่า
ฮะ แต่เอาละประเด็นนี้มันเป็นประเด็นเก่าแล้วล่ะแต่ว่าประเด็นใหม่ก็คือว่าสิ่งที่คุณราเมศเนี่ยมาปกป้องคุณชวนนี่แหละ
ทีนี้ เออ
มันจะอะไรขนาดนั้น ฮะแล้วคุณธีรัชชัยพันธุมาศของก้าวไกลเนี่ยนะฮะซึ่งเขาเป็นคนที่จะไปเพิ่มชื่อทีหลังใช่ไหมฮะ
อืม
เออ
ห้าคนที่จะเข้าไปสมทบ
เขาบอกว่าคิดได้ง่ายๆวิญญูชนโดยทั่วไปการที่คุณชวนจงใจไม่บอกกล่าวแต่คุณเสรีในฐานะผู้ยื่นคำร้องนะต่อคุณเสรีพิสุทธิ์ในฐานะผู้ยื่นคำร้องว่ามีการผิดพลาดหรือขาดรายชื่อ
ครับใช่
รายชื่อไม่เหมือนในเอกสาร เออทั้งในกรณีการถอนชื่อของสสบางส่วนในครั้งแรกในส่วนที่รายชื่อไม่ตรงเอกสารและในครั้งสุดท้ายที่มาถอนรายชื่อสองคนนะ ก่อนส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นการจงใจให้คำร้องถูกตีตกใช่หรือไม่
อืม
เห็นไหม คุณธีรชัยก็ถามบอกว่า เอ่อก็คืออันเนี้ย ก็ในฐานะสสก็มีหน้าที่มีเอกสิทธิ์ที่จะตรวจสอบความถูกต้องชอบธรรมตามกระบวนการใช่ไหมว่าประธานสภาเนี่ยทำหน้าที่อย่างเป็นกลางหรือไม่นะ
ครับ
เป็นเอกสิทธิ์ที่ตรวจสอบได้จึงถามคุณวรเมธคุณอยากบอกคุณวรเมธว่าไม่ได้เป็นใครมาจากไหนแต่เป็นสสเป็นตัวแทนประชาชนนะที่สามารถตรวจสอบความชอบธรรมได้ นั้นที่คุณราเมศก็คือเนี่ย
แล้ว ถามกลับคุณราเมศไปด้วยนะ ว่าตนไปอ่า
ไม่ทราบว่าคุณราเมศเป็นตัวแทนประชาชนหรือไม่ หรือถูกคำสั่งจากคุณชวนมาแถลงโต้ <laughs> เพราะคุณราเมศไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโต้แย้งตัวแทนประชาชนที่ตรวจสอบการทำงานของประธานสภา ตรวจสอบการคัดสรรบุคคลที่เหมาะสมการลง การเหมาะสมต่อคุณสมบัติสส
ครับ
ผมทำตามหน้าที่แต่ท่านไม่ใช่หรือท่านถูกสั่งมาอีกที
บอกด้วยว่าอยากให้ท่านเนี่ยให้คำตอบว่าถูกสั่งมาหรือไม่โต้แย้งด้วยเหตุผลอย่าโต้แย้งด้วยการมาโจมตีด้วยวาทกรรมในอดีตที่พรรคการเมืองบางพรรคใช้หากินตรงนี้มาอย่าทำแบบนี้เลยขอให้คุณชวนออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนในประเด็นที่ตนตั้งข้อสังเกตด้วยข้อเท็จจริงและเหตุผลแบบมีวุฒิภาวะนะครับ
ครับ